ต่อไปจะเป็นการโยนเปตองลงครับ พร้อม เปียโนมาก่อน เริ่ม เล็งดีๆ ไม่ลง แบงค์ เล็งดีๆ ไม่ลงทั้งสองคน กระโดดตบคนละ 20 ครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ครบ ลูกที่สอง พี่แบงค์มาก่อน ตะลึงตึงตึงตึงลึงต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 ึง ลงหลุม อ้าว เปียโน เล็งดีๆ เล็งดีๆ หนูเล็งดีๆ โอ้ย ไม่ได้กินข้าวบ่ลูกหลากระโดดตบห้าครั้ง พอ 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 อ้าว ต่อไป เปียโนมาก่อน เปียโนมาก่อน พี่แบงค์ เร็ว โยนมาแรงๆ ให้ตรงรูนี่ ตรงหลุมนี่เร็ว
จุ้ย
ไม่ตรง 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 อุ้ย เกือบ แบงค์เอา โอ้ เปลี่ยนแบงค์เยสเตอร์ อ้าว เปียโนกระโดดตบสามครั้ง พอ อ้าว พี่แบงค์มาก่อน ไม่ลง เปียโนมาให้ลงเร็ว เปียโนเร็ว
แรงๆ แรง
ไม่ได้กินข้าวแล้ว กระโดดตบคนละ 10 ครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเค เยี่ยมมาก ต่อไปพัฒนาฝีมือใหม่ เข้าใจไหมครับนักกีฬา ไปเก็บลูกมาแล้วก็เล่นใหม่ นี่
ลงอยู่สองลูก ที่เหลือที่ลง
อ้าว เร็ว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  ดูพี่ วางลง สลับข้างกันเหมือนเดิม วางลง วางลง หนูวางลง อ้าว ต่อไปจะให้มีการแนะนำตัวเด้อ อ้าว แบงค์แนะนำตัวเองก่อน สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอิทธิพล ไตรยวงศ์
ชื่อเล่น
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อเล่น สวัสดีค่ะคุณลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจารุมน ศรีสร้อย ชื่อเล่นว่าน้องเปียโนค่ะ
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันเปตองโยนลงหลุมระหว่างพี่แบงค์กับเปียโนนะครับ อันนี้คู่ชิงชนะเลิศครับ รอบต่อไปให้ใคร อ่ะ โอส้มก่อน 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 หันหน้าเข้าหากัน โอส้มก่อน เป่ายิงฉุบ อ้าว พี่แบงค์แพ้ พี่แบงค์ไปก่อน ลงเรียบร้อย เปียโนต่อไป เปียโนสองมือเลย สองมือ สองมือแต่ลูกเดียว โยนจะได้แรงๆ ดีๆ แรงดีๆ โอ้ย ไม่ลงเลยหนูนี่ แบงค์ ไม่ลง เปียโน เปียโนไป ลูกที่สอง ไม่ลง แบงค์ ไม่ลง ไอ้แบงค์ก็ไม่ลง อ้าว เปียโน ลูกที่สาม เร็ว พี่แบงค์ก็ไม่ลงเลย ไม่ลง พี่แบงค์ลูกที่สี่
ไม่ลง
ไม่ลง เปียโนลูกที่สุดท้าย
ลงลูกเดียว
เร็ว เปียโนลงเรียบร้อย เกมนี้เสมอกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่บรรยากาศครับ
บรรยากาศมืดมาก
จ้า จ้า จ้า